Good morning. Good morning. มามารักมิมีค่ะ ตื่นแล้วเหรอ วันนี้ตื่นสายจังเลย ฮะ วันนี้ใครตื่นสายจังเลย อะไรคะ ตื่นมาอารมณ์ดีเลยเหรอคะ อากีกีกี อากีกีกี Good morning. Good morning. มามารักค่ะ มามารักพี่พีค่ะ กิ้วกิ้วกิ้ว Good morning. อากี หมับมามากินนะใช่ไหมหมับเลยใช่ไหมคะ ให้มามากัดคอพีพีใช่ไหมคะ หมับเลยใช่ไหมคะ หืม อากิ้วกิ้วกิ้ว ใครชื่อพีพีให้ทำปากจู ใครชื่อพีพี ให้ทำปากจู อากิ้วกิ้วกิ้ว Good morning ค่ะเว้ยเฮ้ยมีหนอนเหรอคะ มีหนอนเหรอคะ ใครชื่อพีพีว้าย ใครชื่อพีพี ให้ทำ ปากจู Good morning ค่ะบีบีว้าย เฮ้ย พีพี เอ้ยมีหนอนเหรอคะ